ขอพูดตอบจากวันศุกร์ที่สิบเก้าคือตอนที่ท่าเจ้าท่านว,ว่าสุวรรณข้าเจ้าได้ขอบานีจากท่านความรู้สึกเหมือนกับท่านตายมาที่นูมาไปที่นูตัวเองเห็นดจากทรกฝั่งนูท่านว่าเอาไว้ช่วยกันจับสิ่งชัว่วร้ายแล้วไว้ทําการอันเป็นกุศลจะเป็นผลทั้งสิ้นคือตอนก่อนหน้านี้ข้าเจ้าได้ ้าลูกหมามาจากที่วัดที่หลวงพ่อปลุกเสกตอนนี้นตกการถามหลวงพี่วิชาท่านบอกว่าเป็นลูกราบผีของท่านท้าวเวสุวรรณตอนนี้ได้โอ,อก,กาสมากราบท่านก็เลยขอท่านให้ใจตะนันชอบเวสสีด้วยก็เลยขอท่านให้ลงลึกที่มือให้็นนี้ตอนก่อนออกจากสมาธิเหมือนจบมีเสียงทักให้ลุกได้ คตอนหลังมานมร่หลวงพ่อบอกว่าจะให้ออกกลับได้เองคือไม่ต้องให้มีอาจารย์เรียกกลับก็มีความรู้สึกว่าท่านแม่มาเรียกให้ลุกได้ก็หันไปมองข้างในจารพอดีแปนโนงสี่สิบห้านาทีตามที่ตั้งไว้ก่อนกลับก็กลับสฝบตกจนปัจจุบันท่านตรัสว่าให้พยายามมาหาท่านทุกวันท่านจะสอนอะไรให้ S <S <an> เหมือนกับท่านสามว,ว่าอยา่อยาขาดจากการปฏิบัติอันนี้เพราะว่าขึ้นจะเริ่มถ้้พยายามทำติดต่อกันไปเท่าที่จะทำได้ลาเสาที่ยี่สิบขึ้นหกขั้ขึ้นแต่ว่าพระที่พระจีวามันมีแล้วก็ได้พบท่านพ่อสุนศีด้วยตามหลังท่านพาเข้าไปปราสาทท่านมีความใสเดองใหญ่อยู่ในตู้ที่ตกแต่งสวสสยงามมาก ท่านพ่อบอกว่าต้แตงไว้เป็นพระที่ถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังจะคุยกับท่านพ่อก็เห็นหน้าเด็กคนหนึ่งเข้ามาข้างๆคือเป็นภาพด้านข้างของรู้รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกแต่อดีต้วกำลังดูใบหน้าเจ้าหน้าตาเจ้าน่ารักสิงนตาโตแล้วก็แก้มยิ้มใชมันจับหน้านนั้นมาติดๆอยู่ที่หน้าอะไรด้วย สักครู่ก็พอดีเสียงลูกฝ้ามัเรียกเข้าประตูเรียกก็เลยตื่นจากพลังตอนนั้นที่้องเห็นใบหน้านั้นข้าพเจ้าก็าจว่าตอนนั้นจิตลูกคงจะมุ่งตรงมาที่ข้าพเจ้าจิตของเราก็เลยรับมาไปเห็นว่าเป็นใบหน้าของลูกไมเพียงสักครู่ก็เลิกครูอะไรนิดหน่อยแล้วก็เลิกไปข้าห้องน้องแทนข้าพเจ้าก็เลยกลับมาทำสมาธิต่อ ต้ามีความรู้สึกว่าอยากจะออกไปเที่ยวอะไรอะไรอ,อะไรให้มากกว่านี้ก็เลยฏิดต่อกันตอนนั้นสมาี่ที่ออกไปนี่อาจจะส่งได้แค่อุปจารสมาธิก็ได้เพราะว่าไปแบบง่ายๆสุขว่าไปเห็นก็เห็นแบบง่ายๆจิตโยมคงจะไม่เข้าฌานถึงฌานสีแน่ๆหรือยงยมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันไปแบบง่ายๆนึกเห็นก็เห็นยันเลยตอนนี้ก็ขอไปกราบสมเด็จองค์ปัจจุบันท่าน,นที่พรทิพย์เป็นผู้เมตตาพาไปท่านว่าตามที่มานึกดันท่านไม่ผ่านนะท่านที่พามาถึงปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าท่านให้มาดูว่ามันเป็นสุขเพียงใดสว่างสวัยสง่างสงากว่า มันมันจะถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะจิตตอนนั้นมันดีดีหน่อยหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบรู้สึกว่าสว่างสนาไหมากสุอใจตอนนั้นก็นึกถึงคําของที่วิชาขึ้นมาทันทีคือเดินก่อนมากราบท่านท่านพูดเกินเอาไว้ว่าพระนิพานนะพวกเธอไปเที่ยวได้ไปอยู่ยังไม่ได้พอกําลังดึงชมนิวถึงคาดจิตบนนั้นก็มีความรู้สึกว่าไปไม่ถูกไปไปเที่ยวบนนั้นไม่ถูก ก็เลยกลับลงมาหาหลวงปู่ปานเห็นท่านอยู่บนอาสนะท่านนั่งยิ้มอย่างเมตตาและบอกเป็นเชิญให้ไปกราบสมเดจองค์ปัจจุบันเถอะท่านพี่พรที่พาเข้าไปมาหยุดหยุดหน้าที่ประทับพระอ,องค์ท่านท่านไม่อยู่ในดอกบัวแก้วแคลวคราวองค์ท่านห่มจีวรพระทักอ,อุ้มอีก้าพเจ้านั่งอยู่ห่างท่านดูเหมืนอนว่าให้ใครมีอะไรอยู่ข้างหน้าทําให้เข้าไปไม่ได้ เ็จะกราบขอคําสอนจากท่านพอขอท่านนั้นเ้าเจ้าก็เห็นเ <c oughs> ทียนสีขาวลอยตรงข้างหน้าสองเล่มแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเราจะเห็นเทียนได้ยังไงเนี่ยในเมื่อเรากําลังเอ,อพูดอยู่กับพระอ,องค์ท่านอยู่ก็ดูตามไปไเรื่อย ก็เห็นว่าเทียนมันลอย่เฉยๆสักครู่ก็เห็นว่าเทียนเลื่มนขวามือของข้าพเจ้าเนี่ยถูกตัดท้ายออกหรือครึ่งเล่มแล้วก็ตัดออกไปเลนิดเดียวก็ได้ยินรู้ด้วยจิตว่าท่านตัดว่าถ้าเทียนมีน้อยเวลาจุดไฟก็ลุกได้นานก็ดับใช่ไหมเพราะไม่มีเทียนจะให้เผาชั้นใดก็ชั้นนั้นถ้าเราตัดขันห้าคือร่างกายได้กิเลสคือความได้ร้อนก็มไม่มีจะเผาเราได้ พอเราตัดเหตุไแล้วพอท่านตรัสจบข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเข้าใจได้จแจ้งว่ามีความรู้สึกว่าคําสอนของท่านนี้กินใจมากไม่เหมือนกับที่ข้าพเจ้าได้รับฟังจากภายนอกสมาธิแต่ถ้าจะให้บรรยายให้ขยายความของอกของที่ท่านตรัสไว้คิดว่าจะต้องกินความมากสต่พ่อสั่งไว้ว่า,วา ท่านสอนยังไงบอกมายัางไงก็ให้พูดให้เขียนตามนั้นไม่ต้องไปขยายความหรืออะไรทั้งสิ้นพอเข้าเจถอนจากสมาธิก็เลยมาเขีนนยนบรรยายเอาขยายความเอาให้เข้าใจตามนั้นรู้สึกว่าต้องใช้คําม,มากกว่าตั้งสามเท่าแต่เมื่อบันทึกในเทปก็อยากจะขอเอา <c oughs> แต่คําที่พระอ,องค์สรงกลัดไว้ และแต่ท่านผู้ฟังจะพิจารณาเอาตามสติปัญญาข้าพเจ้ากราบลาพระองค์ท่านแต่ก็ไม่ลืมและมากราบท่านแม่จิตวันนี้เห็นฉนลององค์ท่านแม่ชัดขึ้นเป็นเจ้าระกายออกสีทองอ่อนๆแต่แวววาวหมดพระคูสาสีเขียวสดฉลองพระองค์สีทองอ่อนๆดูเหมือนสีพลาคันแต่อ่อนกว่านิดหนึ่ง ตอนจะกลับนี่รู้สึกว่าวายมากมีใครมากระตุกที่มือหัวแม่ต้องทั้งสองเท้ารู้ทันทีว่าถ้านให้กลับได้จึงลืมตาดูนาฬิกาแปดโมงสามสิบห้านาทีวันนี้ไม่ได้ตั้งเวลาไว้เลยคิดว่าเอาเป็นสุดนะแต่ท่านจะให้ไปเที่ยวได้ก่อนจะกลับนี่ไปกราบหลวงพ่อที่วัดด้วยเห็นท่านนั่งอยู่บนอาสนะสอนกรรมาฐานท่านยิ้มล้ว่า,วาเออใช้ได้ข้าพเจ้าไม่จะพูดอะไรก็กราบนาหลวงพ่อแล้วก็กลับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบอดค่นเกตข้ามเดินต้าวันนี้ท่านพี่พรทิพย์พานากาศท่านแม่สีและท่านแม่จิตบนดาวดึงก็มีการประชุมกันเห็นหนางฟ้านั่งเป็นไปหมดลักษณะที่นางฟ้านัา่งนี่ก็นั่งเหมือนกับพื้นที่เรานัา่งกันธรรมดาไม่มีเก้าอี้ e, อะไรเลยท่านสุ่มีความสุขว่าท่านนั่งเหมือนจะเบียดกันได้ซ้ำคล้ายๆกับ ที่เรานด้เดินพระกรรมาฐานกันที่บ้านทระนเจ้าโกลมลังอ,อย่างนั้นคือท่านนั่งกันเต็มไปหมดก็มองตรงไปเห็นท่นนานแม่สีประทับอยู่บนถ้าจะพูดศัตทง์งทยลกเราก็เหมือนเป็นบัรลงังอะไรอย่างนั้นข้าเจ้าก็เดินตามพี่พรทิพย์ไปเพราะท่านพาเข้าเดินไปตรงกลางพอท่านเดินปุ๊บก็เหมือนกับนางฟ้าท่านก็แหลกทางให้เจ้าเจ้าก็เดินตามไปไม่ถึสุบกลัว เห็นท่านแนา่นม่ปิดแม่ใกล้อยู่กับท่านแม่สีแต่เห็นมือท่านแา่ปิดเรื่อยๆท่านว่าวันนี้อย่าลืมไปหาพระสุณเจ้าด้วยนะท่านจะสอนอะไรเพิ่มอ,อีกท่านี่พรทิพย์พาเพิพ่มขึ้นประกาศสมเด็จองค์ประจุบ,บันตอนที่เราตั้งใจไว้ทรงขั้นทรงตัดตนนอนข้าพเจ้าว่าเที่ยวบารมีสิบให้เข้งไว้กับตัดขันห้าสองอย่างนี้ทําให้หนัก วันนี้ท่านเสด็จมาปรดใกล้ๆไม่เห็นกายอย่างเมื่อวานนี้แล้วทรงกัดว่าไปกราบหลวงพ่อได้นะข้าพเจ้าก็เข้าไปพบหลวงพ่อที่วิมานท่านคนเดียวตอนนี้ท่านทีพพรที่หายไปไหนก็ไม่ทราบไม่รับเห็นข้าพเจ้าเข้าซุ้มประตูไปเห็นหลวงพ่อนั่งบนที่ประทับยิ้มอย่างเมตตาท่านกวาดมือเรียกให้เข้ามาได้ข้าพเจ้าคลานเข้าไปกราบท่านว่าท่านท่าน สอนว่ามันฝึกให้เคร่งอย่าพยายามให้ขาดแน้อสักวันในระหว่างยังไม่ได้พบชันที่วัดท่านว่าให้ตักสังโยชนให้เด็ดขาดสามตัวแรกก่อนค่อยๆไปในยถามท่านว่าจะมากราบหลวงพ่อที่วัดสายหน่าได้ไหมเจ้าคะท่านยิ้มเฉยๆไม่เห็นวญาอะไรตอนนั้นคิดว่าเป็นการอนุญาตแตในตัวเสร็จก็เลยกราบเรียนท่านว่า นีอยากขอเรียนต่อเจ้าค่ะคืออยากไปต่อที่วัดถ้าหลวงพ่อเห็นว่าอันนี้พอจะใช้ได้แล้วคือพื้นฐานพอจะเป็นทางที่จะปฏิบัติต่อไปได้แล้วตอนนั้นด้วยความโง่ขอท่านไปบอกว่าขอให้ท่านช่วยสอนวิชาสารให้ลูกด้วยท่านก็ว่าเอาสิตั้งใจมันฝึกฝนไว้ก็แล้วกันแล้วก็เลยลงมาลาท่านแม่จิตพอดีเสียงทักให้ออกพอดี แต่ออกมาแล้วใจก็เังไม่อยากจะนุกงยังอยากทำสมาธิต่อก็กำหนดภาวนาต่อต่อไปไน้ยิ่งบูชานั้นเห็นหลวงพ่อมายืนอยู่ใกล้ๆด้วยความรู้สึกสติก็เกิดขึ้นอีกแต่สี่อย่างคือมาที่เวลาพบองค์ไหนๆก็ตาความรู้สึกมันบางครั้งคิดว่าคงจะดีใจมากๆที่ได้เห็นท่าน แต่ภาพในนั้นในสมาธินั้นมันไปอย่างเฉยๆใจมันเฉยๆไม่รู้สึกดีใจมากแล้วก็ไม่รู้สึกว่าสต,ติอะไรมากหรือที่คิดเอาไว้แต่พอมาเห็นท่านขึ้นอกกลับรู้สึกว่าอยากจะร้องไห้วันจันทร์ที่ยี่สิบสองขึ้นตอดข้ามเดือนเก้าวันนี้เห็นพระเจ้าอยู่หัวเป็นข้อสองที่พระพุทธามันมีด้วยคือก่อนที่จะเห็นพระเจ้าอยู่หัวนี่ ข้าพเจ้าอ่านในสิงหลวงพ่อนึกขึ้นมาได้ถึงหลวงพ่อองค์ยิ้มที่หลวงพ่อท่านเห็นก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นองค์ไหนอยากจะขึ้นมากราบท่านบ้างจะขึ้นมาถึงพระจีลามันีแล้วก็เลยขอท่านขอเห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มปรากฏว่ามองไปมองมาเห็นพระองค์นั่งอยู่สายสะท้อนห้อแว่นตาทาให้ข้าพเจ้ารู้กว่าเอ๊ะพระองค์ไหนเนี่ยท่านใส่แว่นด้วย พอความมุกว่าเอ้แค่นั้นก็ภาพประชัดขึ้นทันทีปรากฏเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเราขั้นผมจีวรเหนือ่อยเหมือนบันเทิงพรมาอยู่ต่อมาก็ขึ้น,นมากราบหลวงพ่อที่วิมาน,นท่านมาที่หอละคังก่อนแล้วเพิไปข้อะเสสามสทีครูใจมันอยากจะฟังว่าละคังวันนี้จะเสียงกรงยาวเพราะแค่ไหนก็รู้สึกว่าเสียงดังกลางวานแต่ไม่ ไม่เอดหมุกหูแต่กลาวนไปไกลอออกจากคอรคังก็มากราบหลวงพ่อท่านให้ดูดาพระาิพพานมีความรู้สึกว่าดนแดาไม่ยิงสูงเหนือเลฆห์แต่จเหนือสักแค่ไหนนี่ดาวไม่ถูกผลักันมีปารสาทบนน้นสวยงามอยู่หลายหลังหลวงพ่อองค์ท่านสายเป็นแก่แต่ก็ยังทรงยืนานวันนี้อยากจะมานิ่ตั้งท่าที่สามเหนเพื่อโลกมากวนพอะฤก อกไปแล้วก็มานั่งทําต่อพอลูกเข้ามากวนแล้วก็หยุดเป็นอย่างนี้ตังง้งสามทักขอวันนี้ขอท่านดูนนะว่าคือใจต้งใจว่าจะขอดูแต่ยังไม่ทันจะคิดเพื่อจ,จะไปดูระหว่างที่ยังอรอเพื่อที่อื่นก่อนก็ปรากฏหน้าใบหน้าหนึ่งโผล่เข้ามาเป็นใบหน้าของนายเอริสเลสเลสที่แกเพิ่งจะตายเมื่อหลายวนนี้ ทีหน้าก็มองว่าเอ๊ะหน้าใครนั่นมันนอนดอูหน้าซีดผมจะขาวบอกว่าหน้าตาจะเหมือนเอลิสโซใครนะความรูว่าใครแค่นั้นภาพประทับว่าผิดก็รู้ว่านี่เป็นหน้าเอลิซโซแม่ภาพที่เห็นนั้นจะมอนตะแคงทางข้างขวาส่วนมุมนปากด้านซ้ายนั้นมีเลือดไหลเกิดแล้วเหมือนผิดขีดท่อนเตัวนั่นเห็นไหมครับจะมี เกลดอยู่หรืออะไรไม่ทราบอันนี้หนอไม่เห็นจริงๆเห็นแค่ใบหน้าเท่านั้นแต่นี้นว่าภาพนั้นไม่ใช่ภาพของคนที่ได้รับความสุขเข้าใจว่ากําลังอยู่ในนรกคือท่านมาปรากฏท่านอง์ดอง้อ,องหนึ่งโคเมตตาให้ทําปรากฏให้ข้าพเจ้าเห็นให้รู้ว่าที่เราเห็นเ,เห็นชอบชอบอยู่นะ่ะกำลังในรกตอนนี้นะเขาเด็กๆนี่ชอบในเอเวอเมาก จึงกราบถามองไดองในที่อยู่ใกล้ๆนั้นถามออกไปว่าดูท่าทางเองว่าท่านคนใจดีแล้วก็ได้เงินหาเงินหาทองมาได้มากก็คงคทาบุญทาทานด้เหมือนกันไม่ใช่หรือเจ้าคะก็ท่านก็ตอบมาว่าก็ทําอยู่เหมือนกันแต่ลักษณะการทําบุญของแกเป็นการทําเอาหน้ามากกว่าไม่ได้ที่จะสงเคราะห์อ,อะไรแล้วก็ข้อสาคัญตอนตายจิตแกไม่จับต่งเป็นตัวตนเลย เพราะขณะมีพุทธเจริญใจให้จิตเลือกสอในใจเรื่องการที่เป็นส่วนมากท่านพูดมาแค่นี้ครับเจ้าก็เข้าใจดีตอนนั้นจิตมันไม่ได้เึกว่าจะที่สนใจสนใจอะไรทั้งสิ้นทำไมไม่ได้เึกก็ไม่ทราบตอนนี้ตายแล้วทำไมตอนหลังๆนี่ท้องสุขว่าจะเคลื่อนเคลื่อหลับไปนิดหนึ่งอไรก็ไม่รู้เพราะได้ยินเสียงครุจะรู้สึกว่าเต็มออออเอาอัตมาธิ พอลุกขึ้นก็จําไม่ได้ว่าเมื่อก่อนที่จะลุกเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหนมาเอาจะว่าอะไรนี่ยากมากๆเมื่อก่อนดูวันนี้ก็ไม่ดีเท,ที่ยวังแท้แต่ก็ยังมันไม่แพ้สายใจตตเต็นกําลังใจว่า,าดีที่ได้มากาสหลวงพ่อเขาเพุทธเจาแล้วเาก็อยู่หัววันน,วนังคารที่2ี่สิบสามขึ้นเก้าขั้นวันนี้เรจะเริ่มทำสมาธิลูกก็มากวนจะให้นอนด้วย ก็เลยช้าํำเนดพรวนาไปจนหลับวันพุธที่ยี่สิบสี่ตอนกลางคืนพอเิ่นสักเคจบรูปก็มาเรียกวก็เลยพรวนานอนหลับไปอีกแต่อาวาตัตื่นขึ้นเช้าจะทานแทนตอนกลางคืนนี้ก็ตื่นขึ้นตีห้าของวันรุ่งขึ้นปกติถ้าไม่ไม่มีอะไรจะต้องทานก็อยากจะนอนต่อไปอีก พอไึกค่จะนอนต่อนานมีไรก็นอนไม่หลับก็เลยลุ้ขึ้นมาทําสมาธิทวาองค์พระพุทธเจ้าพอใจสบายก็เลยถือโอกาสขึ้นฆ่กนากรรมฐานตรเลยดอกมะลิที่ซื้อมาก็มีดอกรักแถนมาหนึ่ดอกท,ทั้งที่ตอนที่เดดการมะลินลี้ไม่เห็นว่าม,มีดอกรักไม่ทราบหรืออาจจะพลาดไม่เห็นไปก็ได้ทําให้ลึกถึง,งท,ท่านเทพทิพ วันนี้อธิฐานว่าถ้าจะตายขอไม่ให้ล้มจะได้ไหมเอาแค่ส่งเตัวนมั่งเขาคิดว่าเผื่อว่าเราจะไปเที่ยวคลางไหนถ้ามีคนนั่งใกล้ๆมากจะได้ไม่ทําให้คนข้างเคียงเสียสมาธิด้วยและอีกประการหนึ่งก็จะได้ไม่ไม่มีใครรู้ว่าเราไปเที่ยวนี้ไม่ได้ไปเพราะตอนนั้นคิดว่าหนึ่งไม่ไม่อยากให้ใครรู้เกรงว่าจะเป็นการปวดอะไรไป เคยคิดที่บันทึกกานแลแก,ก็คิดว่าจะเก็บเอาไว้เอามาคิดตามภาษาเด็กๆว่าจะเก็บเอาไว้พิมพ์เป็นหนังสืองานศัของตัวเองคิดว่าจะไปเปิดเผยออาตาน,นั้นคือคือไม่ไม่ทราบเจตนาของหลวงพ่อคิดว่าเราไปได้จะตามภาษาของเราเป็นตาได้เองจะทำไงได้ไปเห็นอะไรก็เป็นเรื่องของเราท่านมาโปรดในแค่นั้นไม่คิดว่าหลวงพ่อท่านมีเจตนาจะให้ เออเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยตอนไปที่แรกในวันนี้เห็นท่านพี่ทั้งสี่พาไปสร้าสงสมเด็จองปัจจุบันเลยวันนี้เห็นองค์ท่านเหมือนพระที่สุแต่ท่านไม่ได้โกนผมท่านสยวยอิ่มแสงประกายที่ออกมาเป็นสีทองทองประกายวาวแต่ไม่แสบตาพระเกศาท่านดำสนิทพระพัาากอุม่ม พระพักท่านนี่เหมือนรูปของที่แขกเข้าวาดมากกว่าที่จะเหมือนพระพุทธรูปที่เป็นปูนปั้นอะไรนั่นเข้าพเจ้ากราบท่านแล้วก็นั่งมองอยู่เป็นตาขณะนั้นพอที่จะ,ะาม่่ายยากองค์คือพระพุทธเจ้าองค์ท,งที่เท่าไรนะจิตก็บอกทันทีว่าคือพะระสมมโคดมเข้าไปเจ้าเห็นหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ใกล้ๆด้วยเข้าไปกราบหลวงพ่อแล้วก็กราบพระพุทธเจ้าด้วย ความรู้สึกเหมือนกับว่าพ่อและลูกได้เข้าข้า,า,ากอดผู้ศเกษาพร้อมกันอยู่สักครู่เด็กท่านก็เสด็จไปข้าพเก้าสึงเข้าไปใกล้ๆหลวงพ่อท่านเอามือลูกหัวเราะมาเกิดถึงหลังตอนนั้นความรู้สึกอบอุ่นบอกไม่ถูกท่านพูดให้กำลังใจว่าท่านถูกแล้วท่านตอไปเถอะอย่าท้อถอย ตอนนั้นอยากเข้าไปกอดขาท่านแต่ทําไมทําไม่ได้ก็ไม่รู้ทั้งน,นที่รู้สึกว่าท่านใจดีมากอาจจะเป็นความเคยรพเกงกลัวท่านมากเป็นความรู้สึกเกินใจท่านจริงๆที่จะไปรบกวนท่านอย่างนั้นแต่ว่าความกลัวนั้นไม่มีแล้วท่าน,นที่เวลาอยู่ปกตินี่เลือท่านมากข้าพเจ้ากราบท่านแล้วก็ออกมาเพราะว่ามีความรู้สึกเป็นที่ที่ หลวงพ่อท่านได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนก็ยังไม่อยากไปก็เลยออกจากสมาธิพอดีลูกมาเลยจดหึงจำถารพระองค์องค์สมเด็จองค์ปัจจุบ,บันที่ติดตาอยู่นึกถึงพระเมตตาของหลวงพ่อท่านด้วยที่ท่านต่อให้กำลังใจยอย่างนั้นเพราะว่าเ,าเราไม่ได้พบท่านมีความรู้สึกคิดถึงท่านมาก ก็ใช้วิธีไปกราบท่านที่วัดบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะเห็นไปวันศุกที่ยีสิบหกขึน้นสิบสองค่ำมาถึงวัดหลวงพ่อเกสามทุ่มพอเลิกงานก็รีบจับรถเที่ยวสุดท้ายมาถึงมาลงแพรที่หน้าตลาดเดินมาทางอาคารเสริมสี พอดีเมื่อก่อนที่จะมามาทางด้านนี้ข้าพเจ้าก็นึกว่าถ้าพวกหลวงพ่อก่อนก็จะดีลรกจะได้ขออนุญาตท่านพักที่นี่ใกล้ๆกล้ท่านเกรงว่าถ้าเราไปพักเลยนี่จะเป็นการถึงวิาสาสะมากเกินไปพอดีเดินมาถึงก็พบพี่น้อยพี่น้อยชะโงกหนา้าออกมาถามว่ามาดูว่าใครบอกว่าหนูเองค่ะสะักครู่พ่อก็โผล่อ,ออกมาพอดีเลยดีใจที่สุดที่ได้เห็นท่าน ท่านถามพี่น้องบอกว่าลัชมีค่ะพ่อก็บอกถามว่ามายังไงมากี่คนแล้วท่านก็บอกว่าให้ไปพักได้เป็นอันว่าขา้าพเจ้าก็ขึ้นไปพักที่นั่นอย่างไม่ไม่รู้สึกเประชิดประโวนใจอะไรนะักพออาบนะ้ำอาบท่าเสร็จก็มาทานข้าวแล้วก็มาฟังสิงตามสายวันนั้นยังไม่ได้เริ่มนับสิบแปดคิดว่าเอาแค่วันอเียเสร ฟังเสียงตามสายวันนี้รู้สึกถูกกบะดิกถึงตัวเองท่านสายนึ่งกระสินสิท่านว่าถ้าจะเล่นอิทธิฤทธิ์ต้องทํากระสินให้ได้ทุกกองกองอย่างช้าไม่เกินสามวันแต่ว่าอย่าลืลยอดเก่งถ้าทําได้แนื้อมันได้เลยนทีท่านว่าถ้าจะให้บรรลุมรรคผลต้องจำแบบที่พระพุทธกเจ้าสอนชายในช่างทองที่ให้เพ่งกระสินดอกบัว การเพ่งกระสินแบบของพระพุทธเจ้าไม่ต้องมีพิธีมากจับได้ตลอดให้เป็นประเบงฉับทันไม่ว่าจะนั่งยืนเดินหรือกำลังเหนื่อยมาหรือเมื่อไรก็ได้ที่เราคิดจะจับก็ต้องจับได้ทันทีเนั่นจึงเนี้ก็ใช้ได้หลังจากจบคำสอนก็มานั่งฝึกมโนมนยิฐอีกฝึกในห้องที่พักศูนว่าจะคือความรู้สึกไม้แต่ไม่ได้ขอจบไม่ให้ล้มคือเราไปศูนอันนี้เป็นอาการที่ไม่ดี ยู่งฝูงก็จะไม่ล้ม,มยิ่งสูงก็เลยต้องล้มลงไปขณะที่กําลังเอทะเลาะกับตัวเองอยู่นั้นก็จะล้มหรือไม่ล้มอะไรก็มีครั้งสุดวุ่ออกไปเห็นท่านพี่ท่านสี่มาที่วตรีสองข้างไปเลยน้วท่านก็บอกว่าช้านะัพอถึงพระจุฬามณีท่านก็พาไปกราบสมเด็จองค์พระพุทธกรย์ท่านตรัสว่า การมาวัดครั้งนี้ให้สำเนินกายวาจาใจาไว้ให้ดีจะมีการทดสอบด้วยถ้าผ่านลูกก็จะได้เรียนรู้อะไรไปอีกบารมีศิที่บอกไว้ทําให้เป็นนะแล้วท่านก็ทวนให้ว่ามีข้อไหนไหนบ้างพอท่านทวนให้จบข้าพเจ้าก็จะมาว่านักทวนเองอีกครั้งหนึ่งพอนก็นึกได้แค่เก้าข้อนึกเท่าไรก็กไม่อออจริงอธิษฐานยาก ถ้าเป็นบรรญ,ญาในชานจริงก็ขอให้รู้ว่าขาดตัวไหนทีตอนนั้นจะมีความสงสัยอะไรบญญางอย่างอยู่นิดนิดท่านก็พิสูจน์ให้เห็นหลายๆอย่างแล้วก็ถึงได้ถึงรับเชื่อรับฟังอย่างเป็นที่ขณะที่ถามว่าขาดตัวไหนทันใดคําว่าวิริยะก็ปรากฏขึ้นเป็นตัวอักษรชัดเจนข้าพเจ้าก็เลยมั่นใจแล้วก็แน่ใจว่า ตัวนี้แหละต้องต้องเป็นตัวที่ทําให้หนักตัวก่อนที่จะกราบก็ไม่ลืมแะกรองพ่อคือใจอยากเห็นหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาแล้วพอมื่อจะกราบท่านก็เห็นท่านวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดึ้น1ิดสองค่ำเดือนเก้าตอนเช้าตอนหลวงพ่อฉันเช้าพวกเราพี่เพื่อนๆนะข่าพะเจ้าได้เข้าไปช่วยในโรงครัวทําอาหาร แล้วก็เลยชวนจนมากราบหลวงพ่อที่ที่แนะนำว่าเผื่อท่านจะเมตตาเดอะไรท่านก็จะเรียกเองถ้าท่านไม่เรียกเข้าไปแล้วก็กราบแล้วก็จะกลับกันพอดีหลวงพ่อก็เลยเมตตาให้คุยอะไรกันนิดหน่อยถามถึงให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ถามถึงผลการปฏิบัตรยยิระไวงที่ไม่ได้พบท่านท่านบอกว่าเป็นไงทานเอ่อทานสมาธิทุกวันหรือเปล่ากราบเรียนท่านว่า ทำทุกวัน้าค่าแต่บางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อยเลยถามหลวงพ่อท่านญาติหนูออกไปไหนไหนมันนี้หนูบันทึกเอาไว้จะดีไหมเจ้าคะแล้วเพื่อนเพื่อนเขาขอเอาไปอ่านจะได้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าจะเป็นการอวดอะไรไปหรือเปล่าหลวงพ่อบอกว่าได้ได้ให้เขาอ่านการดีบันทึกเอาไว้บันทึกอารมณ์ไว้ตลอดว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอะไรยังไงจะได้คนลูกหลานเจไว้ให้ลูกหลานอ่านเท่ากับหลาน เจ้าก็เลยแล้วก็ท่านสอนหลายๆอย่างท่านบอกว่ากรรยารบริวานท่านจะให้เปิดโบสถ์ซ้อมกันข้าเจ้าก็ไม่ทราบจะทำะยังไงก็ยังไงก็ต้องรับปากหลวงพ่อไว้ก่อนท่านใช้อะไรจะต้องทําให้ได้ที่สิ่งนั้นท่านบอกว่าให้ข้าพเจ้าช่วยมันเพื่อนๆไปไปฝึกกันในโบสถ์ก็เลยรับปากรับคากับท่านว่าจะทา ขอเล่าจบไว้แค่ตอนนี้ก่อนจะขึ้นถึงตอหนหลวงพ่อให้สุกในโบสถ์กันในเทศม้วนต่อไปค่ะ